อันนี้จบไปเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มกับที่มีสอดแทรกเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้สุดท้ายก็เป็นไปตามคาดครับกับการขึ้นค่าตอบแทนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและก็คนอีกหลายกลุ่มเลยนะครับมีคนที่ได้ประโยชน์อย่างน้อยๆเนี่ยสองแสนกว่าคนคือวันนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ยอมรับนะครับว่ามีการเสนอปรับเพิ่มอัตราเงินตอบแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบและก็ขอยกเว้นการปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องการจัดทำงบประมาณและปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงมหาดไทยเนี่ยแจ้งว่าอัตราค่าตอบแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโอ้โหใช้มาตั้งแต่ปี หกสิบ ไม่ได้มีการปรับปรุงเลยนะครับสภาวะเศรษฐกิจค่าครองชีพก็สูงขึ้นหลายหน่วยงานเขาได้ปรับอัตราเงินเดือนหรือเงินตอบแทนไปหมดแล้วก็เพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคมค่าครองชีพแล้วก็ทัดเทียมกับเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยอื่นๆด้วยทีนี้ลองดูครับค่าตอบแทนที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันเขาจะได้คือจะได้สองส่วนมีทั้งแบบปรับจากฐานเลยนะครับการปรับจากฐานอลองไล่เรียงไปนะครับอย่างกำนันเนี่ยมีอัตรากำลังคนตอนนี้ เจ็ดพันสามสิบหก คนเดิมได้ หนึ่งหมื่น ของใหม่เนี่ยจะได้
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน
เพิ่มมา สองพัน
เพิ่มมาสองพัน นะครับผู้ใหญ่บ้าน หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน
ค่ะ
เดิมได้ แปดพัน
โอ
ขอ้งใหม่ได้ หนึ่งหมื่น นะครับก็เพิ่มมา สองพัน แพทย์ประจำตำบลได้ หกพัน เงินที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็คือ หนึ่งพัน บาทคือของเดิมเนี่ยได้ ห้าพัน นะครับสารวัตรกำนันอัตรากำลังพล หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเงินที่ได้ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทกลายเป็น หกพัน บาทผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่าคนนะครับปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทต่อเดือนกลายเป็น หกพัน บาทผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบอัตรากำลังคน สี่หมื่นหกพัน ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเป็นอัตราตอนนี้ก็คือ หกพัน บาทต่อเดือน
ค่ะ
อันนี้ปรับแบบจากฐาน
เออ
ยังมีปรับแบบเป็นเขาเรียกขั้นวิ่ง
ไอ้เนี่ยนะ
ใช่
ตัวเลขเนี่ยนะคะ
จะมีสองแบบถ้าแบบเดิมเคยได้สองร้อยจะปรับเพิ่มเป็นสามร้อยบาทต่อปีบางคนจะได้แค่หนึ่งขั้นบางคนได้สองขั้นจากเดิมปรับได้จะปรับเดิมเนี่ยได้สี่ร้อยจะปรับเป็นหกร้อยบาทต่อปี
อ๋อ คือหมายถึงว่าขั้นวิ่งก็เพิ่มด้วยเหมือนกันเหรอ?
ใช่ครับสองสเต็ปทั้งแบบฐานและแบบวิ่ง
อืม ฐานก็ปรับ
ดูอัตรากำลังนะครับคุณผู้ชมอัตรากำลังเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนเห็นไหมครับช่องสีส้มตัวเลขล่างสุดนี่คือคนที่ได้ประโยชน์จะเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียงได้ไหม
อืม อุ๊ย
เออ รวมถึงงบประมาณ
จริงมันก็ไม่ได้เยอะนะ
งบประมาณที่เขาแถลงออกมาเนี่ยนะครับรวมทั้งแบบฐานกับแบบแบบขั้นที่เป็นวิ่งเนี่ยนะ
ค่ะ อา
ประมาณสัก สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทต่อปีที่จะต้องใช้งบประมาณสองส่วนนี้
ค่ะ อื้อฮือ
อ่ะก็ได้ประโยชน์กันไปในช่วงท้ายของคณะรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มอยู่
ค่ะ โอ
ส่วน้ ผู้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาเคยให้ข้อมูลมาทำไมต้องปรับให้เขา
อ้าว ก็ ก็เขาบอกว่าเขาช่วยประหยัดงบได้เยอะไงเขามีเหตุผลของการขอนะคะ
เออ
เหตุผลของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่บอกว่ามีเขาเหอะ ให้เงินเขาเพิ่มเหอะ เขาช่วยประหยัดงบได้ แปดหมื่น ล้านเลยอะ สิ่งที่เขาทำเขาทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าเขายุติข้อพิพาทในระดับหมู่บ้านได้ อย่างน้อยวันละสองคดี
ครับ
เขาประหยัดงบที่คดีไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คดีละ ห้าแสนห้าหมื่น บาท แล้วพอคิดคำนวณจากโจทย์ตรงนี้นี่คือพื้นที่เดียวใช่ไหมคะ พอคิดไปทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัด ไม่นับกรุงเทพนะ จำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันสามสิบสอง หมู่บ้าน
อืม
ตีเป็นตัวเลขออกมา นี่เขาประหยัดงบได้เนี่ย แปดหมื่น ล้านแล้วนะ ไม่ดีเหรอ ขอค่าตอบแทนหน่อยได้ไหม
แต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมในฐานะคนที่ได้ประโยชน์จากการปรับค่าตอบแทน
ค่ะ
แต่ว่าก็ว่าไม่ได้หรอกเพราะนายกไปสัญญิงสัญญาเอาไว้วันก่อนว่าจะปรับเพิ่มค่าตอบแทนผู้บริหารและสมาชิกอบตใช่ไหมครับ
ก็ต้องให้อ่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ก็ได้มาอีก
ที่คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบเพียงแต่ว่าก็จะมีผล
ค่ะ
วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะทีนี้อบตไหนจะได้เท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับรายได้นะครับก็แบ่งเป็นถ้ารายได้ไม่เกินสิบล้านบาทนายกอบตก็จะได้ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย
อืม
บาทนะครับถ้ารายได้เกิน สิบถึงยี่สิบห้า ล้านนายกก็จะได้ สามหมื่นห้าพันหกร้อย บาทถ้ารายได้เกิน ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านจะได้ สี่หมื่นแปดร้อย บาทถ้ารายได้เกิน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน จะได้ สี่หมื่นหกพัน บาทอันนี้เฉพาะตัวนายกนะเพราะว่าโอ้โหหลายตำแหน่งก็จะลดหลั่นกันลงไปถ้าอบตไหนรายได้เกิน
ค่ะ
หนึ่งร้อยถึงสามร้อย จะนายกเนี่ยจะได้ หกหมื่นสามพัน บาทสุดท้ายรายได้เกิน สามร้อย ล้านบาทซึ่งมีอยู่แค่แปดแห่งเนี่ยนะครับนายกอบตจะได้ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบบาทต่อเดือนอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลแต่ถามว่าจริงๆถ้าจะคาดหวังในแง่ของคะแนนเสียงน่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวนายกหรอกอยู่ที่ตัวสภา
อืม หือ
สมาชิกสภาหลักแสน
ค่ะ
รวมแล้วทั้งประเทศนะครับไหนจะ ครอบครัวอีกล่ะก็คงชอบใจใช่ไหม
อ้าว ก็ถ้าสามีเราได้เงินเดือนเพิ่ม เราก็ต้องปลื้มใจว่าท่านนายกใจดีจัง
เออ เมื่อสักครู่กำนันผู้ใหญ่บ้าน สองแสนแปด
ค่ะ อ่ะ สามแสน อ่ะ กลมๆ
อาสาสมัครสาธารณสุข ทั้งในต่างจังหวัดและในกรุงเทพอีกล้านต้นๆนี่ช่วงท้ายที่ได้กันแบบนี้ก่อนที่จะยุบสภา
ล้านกว่าแล้วนะ ครอบครัวคนเหล่านี้บวกไปอ่ะ
ใช่ครับ
สองสามล้านเลย
ท่านนายกบอกว่า
เนาะ
ทั้งหมดนี้ก็ทำเพื่อประชาชน
ๆค่ะ
ไม่ได้หาเสียง
ค่ะ